ยังไงอะครับ ยังไงอะยังไงอะ อ่ะน้องโอ้มันใช้ ulti อะเพื่อน มันใช้ ulti ว่านี่ไงไม่ต้องโยนไปไหนไกลครับโยนอยู่ที่เดิมก็ได้นะ ชนแตกหมดอะตรงเนี้ย นี่ไง เอ้ยตัวหลัง ไปไหนจ้า เข้าตัวหลังไปเลยอะ2เก็บ2มาอีก3สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can You Smile Right หรือ Something Wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ meta โคตรของโคตร meta เลยนะครับเพื่อนๆจริงๆตัวเนี้ย ก็คือเจ้าหุ่นกระป๋องจอเฮดนะครับ ซึ่งฮีโร่ตัวเนี้ย rank บนๆคือแบบเป็น meta มากนะครับเพื่อนๆเล่นในการ roam หรือว่าเอาไปเล่นเป็นแท้งนะครับเพื่อนๆแต่วันนี้ผมจะมาสอนเล่นแบบเป็น jungle นะครับเพื่อนๆเพราะว่า damage มันก็ค่อนข้างแรงนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะเล่นใน rank แบบ600แต้มหรือว่า rank แบบ1,000แต้มอะไรเงี้ยก็เอาไปเล่น roam มันจะแบบมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill ตัวนี้กันก่อนครับว่าฮีโร่ตัวเนี้ยมี skill ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จัก passive ของจอเฮดกันก่อนนะครับเพื่อนๆ passive ของจอเฮดก็คือเมื่อจอเฮดสร้างความเสียหายให้อีกฝั่งได้เนี่ยอีกฝั่งมันจะมี stack บนหัวแบบนี้นะครับเพื่อนๆซึ่ง stack เนี่ยอยู่เป็นเวลา3วินะครับแล้วก็สะสมได้สูงสุดถึง10 stack นะครับเพื่อนๆแต่ละ stack เนี่ยจะเพิ่ม damage การโจมตี basic ให้เรา 8% นะครับเพื่อนๆ10 stack ก็เราโจมตีปกติแรงขึ้น 80% นะครับเพื่อนๆสำหรับเป้าหมายที่โดนเราโจมตีแล้วมี stack นะครับ ต่อมาเป็น skill หนึ่งของจอเฮดนะครับเพื่อนๆ skill หนึ่งของจอเฮดจะเป็นการเข้าสู่โหมดยิง missile นะครับซึ่งเนี่ยกดไปมันจะมีระยะ skill ออกมาแบบนี้ครับถ้าศัตรูอยู่ในระยะ skill missile มันก็จะออกไปโจมตีอัตโนมัติเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ skill เนี้ยมันจะเป็นการสุ่มโจมตีนะครับถ้าศัตรูมีมากกว่า1ตัวมันก็จะสุ่มโจมตีแบ่ง missile กันไปนะครับ แต่ถ้าศัตรูอยู่ตัวเดียวมันก็จะโดนโจมตีอยู่ตัวเดียวเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับ skill นี้นะซึ่งยิง missile ได้มากสูงสุดถึง12ลูกนะครับเพื่อนๆภายใน5วินะครับ ต่อมาเป็น skill 2 ของ Jawhead นะครับเพื่อนๆ skill 2 นี่สุดเกรียนเกรียนสุดสำหรับ Jawhead แล้วนะเพื่อนๆก็คือเข้าสู่สถานะเหวี่ยงนะครับเราจะได้รับความเร็วการเคลื่อนที่แล้วก็ได้รับเกราะนะครับเพื่อนๆเนี่ยเราจะวิ่งเร็วแล้วก็ได้รับเกราะขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อนๆแล้วอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือ skill เนี้ยสามารถโยนเป้าหมายที่อยู่ใกล้ๆเราอ่ะให้ไปทางที่เรากำหนดได้นะครับเพื่อนๆจะโยนฮีโร่ฝั่งเราหรือว่าจะโยนศัตรูหรือว่าโยน creep โยน minion โยนได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆอันไหนที่สามารถโยนได้นะครับ แต่หลอดนี่โยนไม่ได้นะครับโยนได้แต่ minion กับฮีโร่นะครับเพื่อนๆซึ่งมันจะโยนเป้าหมายที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับเพื่อนๆบางคนแบบอาจจะโยนผิดนะครับก็คือตัวไหนที่อยู่ใกล้ Jawhead ที่สุดมันจะโยนไปนะครับเนี่ย แบบนี้สมมุติเราจะโยนไปทางซ้ายเราก็เล็งไปทางซ้ายแล้วก็โยนแบบนี้นะครับซึ่งเทคนิคการโยนเนี่ยเราสามารถเล็งก่อนได้นะครับเพื่อนๆว่าจะโยนไปทางไหนนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะก็คือเนี่ยเรากด skill 2เราเล็งก่อนได้ครับพอเราเดินเข้าไปถึงเป้าหมายปุ๊บ เราก็เล็งไว้อยู่แล้วใช่ไหมเราก็กดปล่อย skill ปุ๊บมันก็โยนไปนะครับเพื่อนๆซึ่งบางคนแบบอาจจะแบบกด skill 2ปุ๊บเรากด skill 2ทันทีแบบนี้มันก็โยนอยู่ที่เดิมนะครับเพื่อนๆซึ่งเราสามารถเล็งได้นะครับเล็งแบบไปทางนู้นทางนี้อะไรเงี้ยนะครับ skill นี้คือแบบป่วนมากนะครับสำหรับ Jawhead เอาไว้แบบโยน buff อีกฝั่งออกหรือว่าโยนเพื่อนเราหนีหรือว่าโยนอีกฝั่งเข้ามาฆ่าอะไรเงี้ยได้นะครับ แล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือถ้าเราโยนเงี้ยอีกฝั่งจะติด stun นะครับเพื่อนๆไม่ใช่แค่อีกฝั่งนะครับเพื่อนเราก็ติด stun ด้วยนะครับถ้าเราโยนเพื่อนเรานะแต่ว่าเพื่อนเราไม่ได้รับ damage นะครับแต่ว่าถ้าเป็นฮีโร่อีกฝั่งอ่ะอีกฝั่งจะได้รับ damage นะครับเพื่อนๆ ต่อมาเป็น ulti ของจอเฮดนะครับเพื่อนๆ ulti ของจอเฮดจะเป็นการเล็งศัตรู1ตัวนะครับซึ่งจะพุ่งใส่แบบนี้นะเพื่อนๆพอเล็งเสร็จมันก็จะพุ่งชาร์จแล้วก็พุ่งใส่แล้วก็ทำการ stun นะครับเพื่อนๆแล้วก็ผลักศัตรูที่อยู่รอบๆของอีกฝั่งอ่ะออกนะครับเพื่อนๆ ulti ของจอเฮดก็มีประมาณนี้ครับแค่พุ่งใส่แบบนี้แล้วก็ stun แล้วก็ผลักฮีโร่ที่อยู่ใกล้ๆอีกฝั่งออกนะครับจะฮีโร่หรือ minion ก็ผลักออกนะครับเพื่อนๆ ต่อมาเป็นวิธี combo นะครับเพื่อนๆ combo จอเฮดง่ายมากนะครับเรากด skill 2ก่อนแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วกด ulti เข้าไปพอเข้าไปปุ๊บมัน stun ใช่ไหมเราก็กด skill 2โยนกลับมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็กด skill 1เพื่อทำการแบบนี้นะครับแล้วก็ตีธรรมดาครับตอนกด skill 1เราก็ตีธรรมดาไปด้วยนะครับจะเป็นการ combo ที่แบบแรงมากนะครับเพื่อนๆกด skill 2ไว้ก่อนนะครับกด skill 2 ulti ปุ๊บ แล้วก็โยนกลับมาหลังแล้วก็ skill 1วิ่งตามมาตีธรรมดาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเซต item ตัวนี้กันก่อนครับว่าฮีโร่ตัวนี้ออก item ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซต item ที่ผมใช้นะครับผมจะพูดเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าฝนเริ่มตกแล้วนะครับก็คือผมจะออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับ3ง่ามเอาไว้ช่วยให้เรา skill แล้ว damage skill แรงนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตีธรรมดาแรงมี true damage นะครับต่อมาก็ออกดาบเขียวครับเอาไว้ combo พวกตัวบางๆทีเดียวตายเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ออกเป็นขวานสงครามครับยิ่งเราอยู่ใน fight นานเรายิ่งแรงนะครับเพื่อนๆต่อมาก็เกาะพลังสิ่งอันนี้ครับช่วยให้แบบเรา วิ่งเร็วเวลาเราใช้ skill โดนฮีโร่อีกฝั่งนะครับแล้วก็เพิ่มเกราะให้เรานะครับเพื่อนๆ ต่อมาก็จะออกเป็นเกราะเกิดแล้วก็ได้นะครับเพื่อนๆหรือว่าบางคนไม่ออกขวานสงครามก็ได้นะครับจะออกเป็นดาบเจ็ดสมุทรอันนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆเอามาแทนขวานสงครามแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะออกเป็นคีแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆซึ่งเซตพวกนี้ผมก็เคยเล่นมาก่อนนะครับส่วน emblem ที่ผมใช้ผมก็จะใช้ emblem นี้นะครับเพื่อนๆก็คือฆ่าแล้วได้เลือดนะครับอัพวิ่งไวอัพเจาะเกราะแล้วก็ฆ่าแล้วได้เลือดนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าฮีโร่ตัวเนี้ยเล่นได้ประมาณไหนนะครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ โอเคผมจะเอาบูก่อนนะครับเพื่อนๆจอเฮดนะ อัพ1มาก่อนนะครับสำหรับสาย damage นะคือเราเล่นฟาร์มไปเลยนะครับ ถ้าแบบเราเล่นเป็น roam เราก็อัพ2มาก่อนก็ได้นะครับเพื่อน
メタルヘッドは怪我するの？
ๆ SAY72 อันนะ อย่า รู้แต่ว่าเราฟาร์มก่อนนี่ไงมี stack หมีด้วยอ่ะเพื่อนๆอย่างเท่ เราหาเวล4ก่อนครับเดี๋ยวเราไล่ จ้วงไอ้พวกนี้นะเราแข็งแกร่งเหมือนกันนะเพื่อนๆต้นเกมเราก็แรงแล้วนะครับ
メタルヘッドは怪我するの？
อีกนิดนึงอีกนิดนึง อันนะ มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ อันนะ นี่โยนมาเสิร์ฟเพื่อนดิ ยังไงอ่ะ อ้าว อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย โยนที่เดิมก็ได้ครับเพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องโยนหนีนะ อันนะ อันนะอันนะ ได้ได้ได้ฮายาได้ เข้าบูก่อนดีกว่า เอ้ยไม่มีใครอยู่แล้วอะ
パパとママはどこにいるの？
วิ่งไปหลังบ้านเลยละกันฮัลโหลฮัลโหล เออ
私のメタルヘッドは強いでしょ。
โอ้ยเยอะเยอะเยอะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไอตัวเตี้ยไอตัวเตี้ยมันไล่เราอะดอ ยังไงอะ ยังไงอะครับ ยังไงอะยังไงอะ รอตรงเงาเลยครับเพื่อนๆมาไหมอ้าวมันไม่กลับเงาอะโอ้โหจบเลย โอเคเดี๋ยวเอาเต่าก่อนครับเราเอาเต่าแรงอยู่แล้วนะครับ โซโล่ได้ชิวๆครับเพื่อนๆจอเฮดเอาเต่าต้นเกมนะ กด skill 2เพิ่มเกราะไปด้วยก็ได้ครับ เนี่ยมันมี stack หมีไง stack หมีมันทำให้เราตีธรรมดาแรงนะครับ สวยเหมือนนั้นแหละ
私の
นี่ไงโยนทิ้งเลย
強いでしょ。
<laughs> เฮ้ย Xbox ระเบิด นี่ไงระเบิดเหรอ อ่ะน้องมันใช้อันติอะเพื่อน มันใช้อันติ ว่านี่ไงไม่ต้องโยนไปไหนไกลครับโยนอยู่ที่เดิมก็ได้นะ อันแน่ นี่ไงโยนเพื่อนไปเลย <laughs> เจอเจ้าของคลิปตบเฉย
なんでこんなにたくさんいるの？
ฟอร์ดมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ชนแตกหมดอะตรงเนี้ย วู้ฮู้ เอ้าคินไปแล้วคินไปแล้วเอาไปอีกคน เอาคินพุ่งเข้าไปข้างในตายเฉย โอเคเอาคลิป
悪いやつはなんでこんなにたくさんいるの？
ตันหน้าไปดิ นี่ไงเราได้ดาบเขียวแล้วครับเพิ่งได้ไอเทม2ชิ้นเองนะจะจบแล้วอะ ยังไม่ทันได้ลอง damage เลยเพื่อน
メタルヘッドは怪我するの？
เอ้ยแตกไปหนึ่งเอาคิดยังไง โอเค ไอตัวนั้นคอแซดนะ คิน ไปเลยเพื่อน <laughs> อย่าหาทำนะเพื่อนๆอย่าหาแกล้งเพื่อน
パパとママはどこにいるの？
เฮ้ย Xbox ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปนะครับ
メタルヘッドは怪我するの？
ฮัลโหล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  ยังไงล่ะเพื่อน มิสไซล์เราไปไม่ถึงนะครับอีกเม็ดหนึ่ง เอาป้อมก่อน จ้า
悪いやつはなんで
โยนเพื่อนไปเปิดดิ
たくさんいるの？
นี่ไง โอ้เพื่อนไม่เปิดวะอะไรวะ <laughs> ชนแม่งเลย เอื้อเหนื่อยมากนะครับเพื่อนๆ นี่ไง โดนไปสแต็กเดียว อันนี้ไง หายายังไงอะ เปื้อแตกเรียบร้อย บิน <laughs> อันนั้นน่ะ มุ่ง ชนเลยละการ เอาตัวถึกก่อนเลยถึกเหรอ โอ้ยรอดได้ไงวะ อ้าวหายหมดเลยทีนี้
私のメタルヘッドは強いでしょ。
หายหมดได้ยังไง <laughs> หายหมดได้ยังไง <laughs> เอ้ยขินอยู่ไหนเอ้ยสวยขิน เรียบร้อยเลยขินก็ อะไร เอาเข้าไปเพื่อน ใส่มันเลย ชแวบมา นี่ไงโยนออกมาสั่งเวยหนึ่งตัว เอื้อโดนตัน ไม่ตาย ฮ่า เติมเลือดหน่อยดีกว่า
悪いやつはなんでこんなにたくさんいるの？
เอ้ยตัวหลัง ไปไหนจ้า เข้าตัวหลังไปเลยอ่ะ2เก็บ2มาอีก3มีอีกตัวไหมจ๊ะฮัลโหล ไอ้เอาดีเพื่อนเราเข้าอ่ะเอ้ยเพื่อนออกไป เอ้ยจะเคลียร์ปะเนี่ยเลนเนี่ยฮัลโหล โอเค นี่ไง ดุนสดครับดุนสดดุนสด อันน่ะ เอ็กบอกมันยังไงล่ะเฮ้ย ยังไงล่ะเฮ้ย จบก่อนนะครับ <laughs> ก็โอเคครับเพื่อนๆคลิปจอเฮดก็มีประมาณนี้นะครับตอนแรกกะว่าจะแบบ ฆ่าสักเยอะๆสักหน่อยแต่ว่ามันจบเร็วไปหน่อยนะครับเพื่อนๆโอเคถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าน่าจะเป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับเพื่อนๆรอดูกันครับ <laughs> บ๊ายบายครับช่วงนี้ผมก็ว่างแล้วเดี๋ยวจะไล่ทำคลิปรัวๆแล้วนะครับ
Drama.
เจอกันครับเพื่อนๆบ๊ายบาย
Yeah. Yeah, I've been running and running to keep it 100, that's all that I wanted. But lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it. Proud that I win and I did it myself. Probably wouldn't if I got the help. Hearing subliminals all of myself. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that I failed. Live for the chase, life is a race. I'm out of space, I'ma get on my face. I got a taste, want the whole plate. Finna get laced if you step out of place.